สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนของวันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะครับก็ต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับพี่เนาะเพราะว่า ติดธุระนะครับติดธุระนะครับพี่ๆเนาะก็ รีบๆนะครับเกือบไม่ทันเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าลงช้านะครับ แนวทางเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆลาวกาชาดผมให้ 8 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 66402 ใครรูดที่ 4 เข้าไปที่ 64 นะครับ เน้น 4749 เนาะเข้ามา 64 ดาวโจนส์ VIP ให้ 9 กับ 3 นะครับ ผลที่ออก 773 กับ 08 9 ไม่มาเนาะแต่ว่าท่านใดเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 3773 มาในตัวเจาะนะครับ ดาวโจนส์ star ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 952 กับ 19 อันนี้ก็เน้น 18 เนาะนะครับพี่ 18 14 16 เนาะมา 19 นะครับแต้มเดียวเองนะครับ 7 ไม่มานะครับ ใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 19 นะครับ มาเด่นรอง สำหรับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับเมื่อคืนนี้เนาะ ส่วนแนวทางค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับที่ 13 ตุลาคมนะครับ ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆลาวกาชาดคืนนี้นะครับ ผมได้เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 90 94 96 30 34 36 นะครับ 3 ตัว 396 นะครับพี่ๆเนาะ ถ้าเกิดมีเสียงเพลงแทรกเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ลาวกาชาดนะครับ เน้นให้ไปที่ 96 90 36 นะครับพี่ๆเนาะ ส่วนดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 83 นะครับ 87 89 20 23 27 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 287 นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ เมื่อคืนนี้ให้ 1 กับ 7 วันนี้ก็ยังได้ 1 กับ 7 นะครับ เมื่อคืนนี้มาเด่นรองเนาะในดาวโจนส์ star วันนี้ขอให้มาสายรูดก็แล้วกันนะครับ 72 75 79 12 15 17 นะครับ 3 ตัว 172 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ